เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกุม อาจารย์หมอช้างได้ทำนายไว้ในรอบนี้ ช่วงกลางเดือนตุลาคมได้ผ่านพ้น การงานอยู่ในช่วงที่ขาขึ้น การเงินอยู่ในช่วงจังหวะจะต้องกอบโกย ดวงโชคลาภวาสนาส่งผลให้ท่านนั้นร่ำรวยถูกหวยรวยโชคกลับกลายเป็นเศรษฐี สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทักชาวราศีกุมไว้ว่า ในช่วงกลางเดือนตุลาคมได้ผ่านพ้น ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน โชคชะตาฟ้าลิขิตทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจและเข้าข้าง การงานอยู่ในจังหวะช่วงขาขึ้น การเงินถึงเวลาที่ท่านนั้นจะต้องกอบโกยทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตพลิกเปลี่ยนกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจากการถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับชาวราศีกุมเข้าสู่ช่องชยันโต Channel วันนี้ทางช่องของเราได้หยิบยกคำทำนายที่อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทัก และได้หยิบยกแต่เรื่องราวดีๆมาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ในครั้งนี้ ถือว่าคนไหนที่ได้เข้ามาฟังแล้วท่านเป็นคนที่โชคดีที่สุด และให้ท่านนั้นจงตั้งใจฟังคำทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านให้จบ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกที่ถูกทาง ถือว่าคำทำนายนี้ที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมามีแต่เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงิน โชคลาภวาสนายังคงเข้าข้าง หลังจากที่ดวงชะตาชีวิตของท่านได้เจอศึกหนักเมื่อปลายเดือนที่แล้ว และเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเดือน ถือว่าชีวิตของชาวราศีกุมหนักพอสมควร เพราะในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้น มีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมหลังจากกลางเดือนไปแล้ว ชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ชีวิตเปลี่ยนแปลง การเงินการงานพุ่งแรง ความรักก็จะได้รับแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าช่วงระหว่างกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ที่ชีวิตของท่านจะมีความบังเอิญมีดาวแรงๆเข้ามา และจะเข้ามาช่วยพยุงชีวิตของท่านให้รุ่งเรือง สำหรับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านเคยเกิดความท้อแท้ และเคยหมดกำลังใจ ชีวิตไม่ค่อยอยากจะทำอะไร แต่ละวี่แต่ละวันก็อยากจะอยู่เฉยๆเพราะว่าทำอะไรไปแล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จตามที่ใจของท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะได้พ้นเคราะห์กรรม แม้ว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมามีแต่เรื่องราวเข้ามาให้ท่านนั้นได้ทุกข์ใจ สิ่งเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไป ชีวิตของท่านจะได้พบเจอกับแสงสว่างเหมือนท้องฟ้าสดใส กิจการงานเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสได้โยกย้ายและเปลี่ยนแปลงฐานะการงานให้สูงขึ้น ชีวิตของท่านเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนอย่างแท้จริง ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชีวิตของท่านแบบไม่น้อย ชีวิตของท่านจะต้องอดทนเฉพาะ2 สัปดาห์แรกของเดือน และมีเรื่องที่จะต้องเตือนคือเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน หลังจากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนตุลาคมไปแล้ว สำหรับใครที่ยังรอลุ้นเรื่องของการงาน ปลายเดือนนี้ปังอย่างแน่นอน 3 เรื่องราวที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมาให้กับชาวราศีกุมได้รับรู้ถึงดวงชะตาชีวิตของท่านเอง มีดังนี้ เรื่องแรกคือเรื่องการงาน ช่วงกลางเดือนตุลาคมได้ผ่านพ้น การงานของชาวราศีกุม กิจการงานของท่านที่ยังคงติดขัด ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของท่านจะได้พ้นเคราะห์กรรม อาจารย์หมอช้างเตือนไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา และหลายๆเดือนที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ชีวิตของท่านมีแต่ความยุ่งยาก หลังจากนี้จะมีดวงดาวบางดวงโคจรมาประจำราศีของท่าน และเป็นดวงดาวที่ค่อนข้างที่จะแรง แรงที่ว่านี้แรงด้วยประโยชน์ส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้น การงานท่านจะมีความคิดมีไอเดียที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก มีอะไรท่านก็อยากจะทำให้มากๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้อาชีพการงานของท่านนั้นได้ขยับขยาย การลงทุนการเสี่ยงโชคเพิ่งได้เริ่มต้น ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไร้อุปสรรค เพราะชาวราศีกุมท่านเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร และถ้าหากกิจการงานไหนที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มาช่วยเจรจาต่อรองให้กิจการงานของท่านนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้าหากใครที่ได้ทำการงานประจำอยู่หรือยังคงเป็นลูกจ้าง หรือแม้แต่เป็นข้าราชการ ท่านจะได้รับพิจารณาแต่งตั้งเป็นหัวหน้างาน หรือมีโอกาสจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นกว่าเดิม ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งของชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้ สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีกุม ท่านจะมีรายได้ที่หลากหลายในช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ส่วนแบ่งก็จะมาหลากหลายช่องทางจะเข้ามาในช่วงนี้ และจะเป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงของท่านมากกว่า การเงินของท่านคึกคักแบบจัดเต็ม ถือว่าการเงินของชาวราศีกุมไม่น่าเป็นห่วง ท่านจะได้รับข่าวดี สิ่งไหนที่ท่านได้ลงทุนไปหลายเรื่องหลายราวด้วยกัน ชีวิตของท่านจะได้ปรับตัวไปในทิศทางที่ดี ท่านมีโอกาสได้รับรายได้จากหลากหลายช่องทาง มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ สิ่งของที่ได้หายไป ท่านมีโอกาสจะได้คืน แต่สำหรับเรื่องการเงินในเรื่องบางเรื่อง อย่างเช่นเรื่องทรัพย์สิน หรือการทวงหนี้ เงินที่ท่านนั้นรออยู่มานาน ท่านอาจจะไม่ได้ตามที่ท่านนั้นได้กำหนดเอาไว้ ช้าบ้างตรงเวลาบ้าง ให้ท่านนั้นวางแผนให้ดี แต่เงินทองที่เป็นทรัพย์สินของท่าน ท่านจะได้คืนอย่างแน่นอน ถือว่าเรื่องการเงินแรงไม่แพ้เรื่องการงาน ท่านจะได้นำเงินเหล่านี้มาเปย์ตัวเองให้มีความสุข เป็นจังหวะที่มีการบริหารจัดการเงินได้อย่างลงตัว ท่านมีโอกาสได้จับเงินก้อน และจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ถือว่าเป็นข่าวดีและมีโอกาสได้รายได้เพิ่มพูน เงินจะมาแบบรวดเร็วทันใจ สำหรับเดือนที่ผ่านมานั้น ท่านจะต้องรอพอสมควร แต่สำหรับช่วงกลางเดือนตุลาคมได้ผ่านพ้น ถือว่าทำปุ๊บได้ปั๊บ และมีการเงินที่มั่นคงแข็งแรง มีรายได้ที่ดีมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องการเงินที่เป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีกุมเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนาของชาวราศีกุม ท่านเป็นคนที่มีวาสนาที่ดีในช่วงนี้ สิ่งต่างๆที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับท่าน ก็จะมาแป๊บเดียวแล้วหายไป ถ้าหากมีการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ชาวราศีกุมท่านก็จะได้ลุ้นโชคแบบจัดเต็ม มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ การเงินคึกคัก ถือว่าโชควาสนาเข้าข้าง กลางเดือนนี้มีลุ้นแบบจัดหนัก และมีข่าวดีเรื่องของรายได้ และท่านจะได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือการลงทุนแบบฟุกๆ ถือว่าชาวราศีกุมท่านจะได้อย่างที่ใจของท่านได้ตั้งหวังเอาไว้อย่างแน่นอน เพราะชีวิตของท่านเด่นเรื่องของโชคลาภวาสนามากที่สุดในช่วงนี้ ถ้าหากท่านไหนได้มีการหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่ ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว ชีวิตของท่านก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ชีวิตถือว่าชะตาฟ้าลิขิต และฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ท่านก็จะได้กลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ อีกเรื่องคือเรื่องของความรัก ท่านก็จะสุขสมหวังไม่แพ้เรื่องอื่นๆ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ชาวราศีกุมท่านมีโอกาสได้พบคู่รักของท่าน แบบที่ท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ท่านก็จะสุขสมหวังมีความสุขในการใช้ชีวิตต่อไป สำหรับคำทำนายที่อาจารย์หมอช้างได้ทำนายไว้ในรอบนี้ ที่ทำให้ชาวราศีกุมได้มาประสบพบเจอ ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ตัวของท่านนั้นจะได้มาเจอง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาฟ้าลิขิต ให้ชีวิตของท่านมาเจอกับสิ่งสิ่งนี้ เพื่อที่จะทำให้ชาวราศีกุมได้รับรู้ถึงดวงชะตาหรือดวงโชคลาภวาสนาของตัวเอง ขอให้ชาวราศีกุมน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น ขอให้ชาวราศีกุมจงกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง และอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ท่านนั้นได้อธิษฐานเอาไว้ ย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ช่วงนี้ให้ชาวราศีกุมมันทำความดี มันสร้างกุศลผลบุญให้กับชีวิต และกรวดน้ำให้กับสรรพสัตว์ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีกุมเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ชีวิตของชาวราศีกุมประสบพบเจอกับความสำเร็จ บุญเก่าช่วยหนุนนำชีวิต และให้ชีวิตของท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทอง การงานสำเร็จร่ำรวยถูกหวยรวยโชคแบบไม่รู้ตัว ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ